แล้วเจอกันที่เกาหลีใต้จ้า เฉาก๊วยแปดสิบบาท ว้าว อันนี้ น่ากินมาก อันนี้แบบแบบไม่ใส่เฉาก๊วย อันนี้แบบใส่เฉาก๊วย ราคาเท่ากัน อร่อย ค่ะ อืมก็โอเคนะ เป็นบะหมี่ฮ่องกงค่ะร้อยหกสิบ แต่ว่าเส้นมันดูน่ากินนะ เส้นปกติไม่เคยเห็นแบบเนี้ย หิวมากขอกินก่อนทุกคน อืม อืม เลย ดูค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย หิวมาก บะหมี่ฮ่องกงร้อยหกสิบบาท อร่อยนะอ่ะ ว่าเท่าไหร่ น่ากินมาก
สองร้อยบาท
อ่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วจ้า ถึงเวลาไปเช็คอินนะคะ ที่เคาน์เตอร์เอ็นนะ สายการบินเจจูจ้า เราจะลงที่ Busan กันนะคะ เราไม่ได้ไปที่อินชอนนะทุกคนนะ วันนี้คนก็เยอะเหมือนเดิม เพราะว่าคนไปเที่ยวเกาหลีเยอะมาก หลังจากเราได้ตั๋วมาแล้ว อ่า เราไปช่องสองนะทุกคน ขึ้นไปข้างบนตรวจสัมภาระกันจ้ะ อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะ เดี๋ยวโดนพนักงานบอกให้ลบคลิป เอาแค่จำเป็นเท่านั้น ขึ้นไปข้างบนตรวจสัมภาระกันก่อนเลย อ่า นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะอยู่นะ คนเยอะมาก ต่างชาติเยอะมาก
จ้าจ้า จ้า
หลังจากตรวจสัมภาระเสร็จเราก็ไปหาที่พักแล้วก็ที่อาหารกันเลย ของหนูจะได้เป็นตั๋วพิเศษนะ เพราะว่าจ่ายค่าเครื่องค่อนข้างเยอะ จะได้เป็นอาหารสำหรับส่วนตัว เป็นร้านอาหารสำหรับส่วนตัว เหมือนบุฟเฟ่ต์ เขาก็จะมีอาหารเตรียมไว้ให้รออยู่นี่ประมาณ
I stay here นี่ for come
สามสิบ นาที
ฮะ
ก็ขึ้นเครื่องได้เลย
เออจำ
ที่จ่ายเยอะเพราะเราต่อไฟล์ไปที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ไปฮันนีมูนด้วยเนาะ เขาก็เลยเอ่อให้สิทธิพิเศษในการกินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ ไปกันต่อเลย แป๊บเดียวก็เสร็จทุกคน หนูตัดเร็วมาก เรากับโอป้าขึ้นเครื่องประมาณตีหนึ่งนะคะ อ่า อาจจะดูเร็วนะ แต่จริงๆหนูถ่ายไว้ค่อนข้างจะเยอะแต่ตัดออกมาได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่า
ตีหนึ่งเหรอ อืมตอนไอมาไอก็ไป
สถานที่ที่นี่ค่อนข้างกว้าง
รู้ไหม
เดินกว่าจะเจอแต่ละอย่าง <laughs> ก็คือหายากมาก คนก็เยอะด้วย
มา
เอ่อ หลายชั้นเหลือเกิน แต่ว่าเราก็สู้ตายค่ะ
โอ้มันแค่ยี่สิบนาที last day ยี่สิบนาที
ช่องนี้จะเป็นช่องตรวจพาสปอร์ตนะคะ ใครมาก็จะเจอช่องนี้แหละ มันเป็นช่องอัตโนมัติที่เราต้องทำเองนะ ไปขึ้นเครื่องกันเถอะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวตกเครื่อง ขึ้นเครื่องมาประมาณ สิบ นาที อาการก็จะเป็นประมาณนี้ง่วงนอนมาก เดินมาทั้งวัน สิบยี่สิบ ชั่วโมง
Seatbelt during takeoff and landing or whenever the seatbelt sign is on. เมื่อต้องการรัดเข็มขัด สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน To fasten your seatbelt, insert the metal fitting into the buckle. ปลดเข็มขัดขึ้น To release, lift the latch of the buckle. เพื่อความปลอดภัยขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลาในกรณีที่อาจบินผ่านบริเวณที่มีสภาพอากาศแปรปรวนชูชีพเก็บอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
กรุงเทพไปเกาหลีใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ขอตัวไปงีบไปหลับก่อนไม่ไหวแล้ว เดินวอล์กมาประมาณ สิบยี่สิบ ชั่วโมง เหนื่อยไปหมดเลย เจอกันที่เกาหลีนะ เดี๋ยวมาวอล์กให้ดูว่าจะไปเที่ยวไหนบ้าง
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมัน
ถึง Busan แล้วจ้า เวลาผ่านไปเร็วเหมือนตัดต่อเลยจ้า อากาศที่นี่ค่อนข้างจะเย็นนะ ฝนตกด้วย ฝนตกปรอยๆด้วย พ่อปู่มารับแล้ว คิดถึงจังเลย อากาศที่นี่ไม่ร้อนเลยจ้า ยิ่งเป็นตอนกลางวันนะ ก็คืออากาศดีมากเลย แดดก็ไม่ แทบจะไม่มีเลยทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมาก ส่วนใหญ่มีแต่ภูเขานะ เพราะว่า Busan เป็นเมืองโอบล้อมไปด้วยภูเขา อยากถ่ายวล็อกให้ดูมาก มีแต่ที่สวยๆ
จำไม่ได้